บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คำที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย ของเล่น ขันน้ำ ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ข้าวผัด ข้าวโพด ข้าวมันไก่ ขี้มูก ขี้หู เข็มขัด เข้าใจ เข้าแถว เขียนไทย แข็งแรง แข่งขัน ไขมัน ไขลาน ไข่ทอด ไข้เลือดออก คนแก่